สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางของย่านาคีนะครับ ฮานอย ประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับผม กสิมาเบิงกันว่าย่านาคีนะครับ ให้แนวทางมาจังใดครับเป็นตะคือบ่เป็นตะจับเป็นตะหาไว้บ่นะครับ แต่จากการฟังแล้ว มือนี้นะครับที่คุยกับบุญนำโชค ย่ามั่นใจคักครับย่ามั่นใจคัก วันนี้ จะดึกเองว่าสัน ย่าสิยองเองเลยครับมือนี้ หลังจากปล่อยให้ FC นะครับ บอกเป็นแนวทางมาแล้วกับปล่อย FC ยองบาดนี้มือนี้ย่าจะจัดการเองยองเองครับ200คูณ200ว่าสัน พอได้เฮ็ดกุด ก็ขาดเหลืออีกนิดหน่อยครับ ผู้ใดได้โชคได้หมานน้ำยากะ โทรหายาก็ได้ครับ เบอร์บุญนำโชคกาให้ไป หลายรอบแล้วนะครับ โทรหายาโลดผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยยา กสิมาเบิ่งกันครับมาค่อยติดตามกันว่า ในส่วนของเลขฮานอยแลงนี่ สิเป็นจังใด สิเป็น คือจังยาเว้าบ่ สิเข้า โตที่ยาเน้นโตที่ยาฟันให้บ่ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ บุญนำโชคก็สิติดไว้กับยาคือกัน เพราะว่า ฟังจากที่ยาเว้าแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดเลขมานี่มิ่งมือนี่ละอยากซื้อว่าซั่นเอา บุญนำโชคก็สิติดไว้นำ ถ้าได้เฮ็ดได้สร้างซอยยานะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดนะครับในคลิปต่อไปของบุญนำโชค มีแนวทางอิหยังดีๆ ก็สิฟ้าวหามาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะครับผม หลังจากคลิปนี้บุญนำโชคก็สิไปหาตามบ่าวเสี่ยงครับ หลังจากได้ยินข่าวว่าบ่าวเสี่ยงนี่ กลับมาบ้านแล้ว หลังจากไปย่างเล่นไกลๆนะครับ ฝนก็ตกพอดีครับ FC ครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งคำเว้ายาเลยครับ ว่ายาสิเว้าว่าจังใดครับ ให้แนวทางว่าจังใด ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับยา
ค่ะ
ครับ
บอกเขาเลยเนาะว่านนี่จังได
บ่เป็นหยังยาเอาไหมมื้อนี้เอาไหม
เมื่อวานวันพระนำนะแต่มันอย่าว่ามันเป็นวันพระ
ครับ
แต่เมื่อนี้ย่าคิดว่าย่าสิออกไปคลิปเดียวนี่ของลูกแค่นั้นแต่ไอ้ทางอันนี้บ่ได้ออก แต่มากหลายมื้อนี้ย่าอันที่ให้เขาเฮ็ดให้100 คูณ 100เลยเพราะว่ามั่นใจว่ามากหลาย
มื้อนี้นะบ่ยา
นี่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว อันย่าเขียนไว้ สิซื้อเฮ็ดเองซื้อกันไทยนะ
โอ้ ให้ผมเอาน้ำในได้ยาเด้อ
ซื้อแต่หลังนี่ย่าเขียนไว้ย่ามั่นใจว่า95 93 62ย่าซื้อ100 คูณ 100นี่ เอาเขียนเลย95ฟันธงเลยย่าว่ามา95 93แล้วก็62ย่า95มากหลายว่าสิเอา200เอา200เลยแหละ200 คูณ 200เป็นปี เป็น5เป็น6 เป็น7เป็น8
95 93แล้วก็62
แม่นเอาอันนี้คือตัวเด่นที่ย่าสิซื้อนี่
ครับ
มันนี่สิเฮ็ดเองนะมันสิเฮ็ดเอง
ครับ
มักแห้งคันว่าย่าซื้อ200 คูณ 200สันไทยบ่ต้องอันนั้นเลยได้แน่นอนเลย
ครับ
ย่าสิซื้อ9 95 200 คูณ 200แล้วก็สาไอ้93 100คูณแล้วก็62 100คูณ
ครับ
มันคิดมากหลายมื้อนี้มันมักคืออยากเฮ็ดเจ้าของนั่นนะ
ครับยา
แต่นี่ก็แนวทางให้ FC มื้อนี้ก็มีสองโตมี260 370
เดี๋ยวได้ยาเด้อ
จ้ะ
260
370
370
แล้วก็ตัวรองลงมาก็คือหน้าเล่นก็คือ16 37
16 16
16 37แล้วก็227
37 27
17 57
17 57
จ้ะตัวเด่นที่ว่า ฟันธงวันนี้คิดมากคิดหลายคิดว่ามันเข้าแน่นอนก็คือ มีอยู่2 2 เอ้ย 62 95 93
ครับ
แล้วก็336แค่นี้แต่บ่ปานใดสู่สามข้ามนี้บ่ได้ มากหลายก็คือ95 62 93แค่นี้
ครับ สามตัวนี่จัดหนักเลยแม่นบ่
แม่นแม่นย่าสิจัดเองเลยว่าสิให้ลูกเพิ่นซื้อให้นี่ โทรไปบอกเพิ่นแล้วว่าเฮ็ดให้ย่านี่เด้อมื้อนี้ เพราะว่าย่าอยากไป เอาหลังคามามุงก่อนนะให้มันแล้วบัดนี้ก็ อันตัวอิฐบล็อกก็น่าจะพอแล้วก็คือเฮาสิได้ ไปเอาปูนมาฉาบมาหยังซี้นะหลังคามันบ่ทันได้มุงเด้
ครับย่า
ก็เลยว่าอยากจัดเองอยากเฮ็ดเองถ้าได้มาซอยทางวัด
โอ้ ลองเบิ่งเนาะย่าเนาะ
จ้ะบ่เคยซื้อดอกแต่ว่ามื้อนี้จังได๋จึงคิดมากแหมนอนคิดนั่งคิดอยู่นี่นั่งหม้องใดก็ว่าโอ้เฮ็ดเองก็น่าคือมักเลขตัวนี้ ขนาดไปฟันธงให้คนบุรีรัมย์ฟันธงว่า75มาล่าง แล้วก็93มาบน
ครับ
เพิ่นว่า ถ้าให้หนูถืออันแค่กุฏิหลังน้อยๆส่ำนั้นหนูจัดการให้เองก็บอกมาเพิ่นว่าจั่งซี้ย่าเลยว่าเอ้า ออกล้านเปอร์เซ็นต์เลยอย่าวางสีอัน เลขล่างนี่ให้ซื้อไอ้75แล้วก็เลขบนให้ซื้อ93 มันออกทั้งบนทั้งล่างเลยเพิ่นซื้อได้นะพันคูณพันบัดเพิ่นถือเพิ่นบ่โทรหาย่าจ้ะ
ครับ อ้าว <laughs> อิหยังคือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้ย่า
โอ้ย ยังว่าปวดสมองหมด
โอ้
ก็บ่ว่าหยังดอกเพราะว่ามันเบิดกรรมสิทธิ์ของเขาเนาะเฮาก็เป็นแนวทางให้เขา
ครับ
เขาสิให้บ่ให้ก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าเขาซื้อเด้
ครับ ครับแม่นครับย่า
ย่าก็บ่ซีเรียสดอกบ่ซีเรียสดอกกันเพิ่นก็ อยากได้เพิ่นก็บ่กล้าโทรแต่ว่ามันมีผู้ใหม่โทรมาอยู่โทรมาว่า เพิ่นอยู่บุรีรัมย์เพิ่นว่าจั่งซี้หนูเห็นคลิปอันบุญนำโชค ก็ติดใจหลายโทรหาย่าว่าซั่นที่แท้ก็ย่าก็รู้จักอยู่ให้ผู้ใหม่โทรมา
ครับ ครับ
อัดเลขที่บาก็เสือกมาเข้าอีกมื้อนั้น
อ้าว <laughs>
บอกเพิ่นเดี๋ยวมาเข้าอีกโอ้ย
ย่าก็เตรียมอวยพรโลดรวยคักๆโลดว่าซั่น
จ้าย่าก็ขออวยพรทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองย่าก็ว่าตัว บ่คิดว่าพอสิได้ก็ขอให้ได้ย่าวะ
<laughs>
บ่ซีเรียสดอก
ครับย่า
นั่นล่ะแนวทางเฮากับมื้อนี้มีส่ำนี้ล่ะลูกก็ขอให้มันเข้าย่าก็สิเฮ็ดนำมื้อนี้คิดจังได๋ มาออกอันน้อย2 เดือนนี่คือมื้อนี้นะมื้อแรกที่คิดอยากซื้อ
โอ้
ก็ขอภาวนาให้มันเข้า
ครับย่า
เข้าตัวเลขย่ามากนี่
ครับ
บ่เคยเฮ็ดก็สิเฮ็ดเบิ่งเจ้าของ
<laughs> ลองเบิงย่าลองเบิง
ก็มีเท่านี้ล่ะบุญแค่นี้แหละย่าก็บ่มีหยังฝากตอนก็มีแต่ตัวดีตัวเด่น
ครับ ครับ
ตัวเด็ดนี่ล่ะ
ครับ
ก็ขอให้เฮาได้เด้อมื้อนี้เด้อย่าก็สิเฮ็ดคือกันให้สมพรทุกๆคนที่เพิ่นคิดขอให้มีแต่โชคมีแต่หมาน
ครับ ครับ
ให้มีบารมีให้โด่งดังชื่อเสียงของลูก
ครับ
ที่มาเฮ็ดคลิปก็ขอให้ได้ยอดไลค์หลายๆ
ครับย่า
ให้เจริญรุ่งเรืองให้เขาติดตามเฮาให้เขานิยมชมชอบ
ครับ
แต่ตามดูแล้วก็หมายถึงเขาโทรมาก็มีแต่ชอบอยู่คนมีแต่คนมาคนนั้นชอบการพูดคนนั้นกัน
ครับย่า
ของแควๆย่าก็มากคือกันนั่นล่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับย่า
<laughs> จ้าจ้าเอาแค่นี้นะลูกเด้อ
ครับ ขอบคุณย่าครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ครับ
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะสาธุจ้า
ครับ ขอบคุณครับ